ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วสำหรับเกม PUBG อะไรนะ หลังจากที่ว่าห่างหายกันไปนานเลย เพราะว่าไม่มีเวลาว่างได้ทำนะ ติดงานใช่ ไม่มีเวลาว่างเลยก็ได้งานใหม่ก็ยังจัดสรรเวลายังปรับตัวไม่ถูกเลย อืม ก็ยังหาเวลาว่างไม่ค่อยได้ ก็แต่ว่ามีเวลาไปสตรีมเกม จี ที เอ วี ทุกวันเลยนะ ก็สำหรับใครที่อยากดูก็สามารถไปดูได้ที่เพจ Tiger TV นะ โอเค วันนี้ก็มีเวลาว่างแล้วก็กลับมาลุยกันสักหน่อย อืม ห้องของเต็ม โอเค ไปกันเลยดีกว่า จะไปแบบทีมนะ ไปคนเดียวตายทุกทีอ่ะ เดี๋ยวหาทีมก่อน เร็วเร็ว
พี่ฮัลโหลครับ
แคบแคบแคบเชี่ยมาอย่างช็อตเลย
ผมถามพี่พี่พี่เลเวลเท่าไหร่
เฮ้ย มาถึงมันไม่สามอายุเลยเหรอเฮีย
เลเวลเท่าไหร่พี่
ฮะ
เลเลเวลเท่าไหร่
อ๋อ เลเวลอ่ะที่ว่าอายุ เลเวลห้าห้าเจ็ด
อืมโหเพิ่งห้าเจ็ดเองผมหกห้าแล้วจริงๆพี่ผมไม่โม้เรื่องจริง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะเลเวล
ผมผมมีวิธีพิสูจน์ พี่เออถ้าถ้าถ้าพี่อยากเล่นกับผมอีกอ่ะพี่พี่ต้องเชิญผมมาเลยแล้วผมจะผมจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดให้ดู
ฮะ อะไรของมัน
ผมจะเปลี่ยนชุดให้ดูว่าเป็นชุดอะไร ดูดิ
อะ
ลงนี่ลงนี่ลงนี่
อะไรของมันวะ
เปล่า
อยู่มาขิงเรื่องเลเวล เฮ้ยเลเวลมันทำไมวะ อุ้ย เกี่ยวอะไรกันเลเวลอื้อหือ เออหกแรกคิดว่าถามอายุ เออ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวเฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งระวังระวังตีหนึ่ง
โอเคโอเค
เฮ้ยระวังไว้มันลงลงที่แกเบอร์สาม
โอเคครับ
อุ้ยเลือด
ผมมองรอบ
เออลงรอบๆนี่แหละ วิ่งแล้วอุ้ยมีอะไรมั่ง เอาอีกเสร็จมีแต่เกาะกระสุน อ้าวได้อะไรมา เอาเบอร์หนึ่งไปไหนแล้วอะ แม็ก อู้ปืนแล้วก็เอามาก่อนอืม
ๆพี่ต้องผมมีกระเป๋าไว้สาม
เก็บไป
เอาปะ
โดนโดนโดน อุ้ย อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมากไหม
ระวังระวังระวัง
โอเค
ไม่อยากช็อตเลย เอ้ยเบอร์สามระวังนะไปตรงเนี่ยไอ้ตรงมักส้มมีตัวนะในน่ะ
เห็นแล้ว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 
กำลังอ้อมไปกำลังอ้อมไปกำลังอ้อมไป อุ้ย
ระวังด้วยนะ
อุ้ย อุ้ยไอ้สัตว์โดนยิงถล่ม ว้าย
ผมจะตบหลังผมจะตบหลังมัน
ไม่วิ่งมาตัวเดียววิ่งมาวิ่งวิ่งมาอีกตัวแล้ววิ่งมาอีกตัวแล้วนะ
โอเค เตรียมยิง
น็อกน็อกน็อก
สวย
เอ้ยกระสุนเหลือแค่สิบนัดชิบหายแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสองตัวสองตัว ข้างหน้าแกเห็นไหม อยู่หน้าพี่ตัวหนึ่งแต่พี่ไม่มีปืนไม่มีกระสุนสองตัว วิ่งก่อนแหละวิ่งถอยแล้วนะไม่อยู่แล้ว ไม่มีกระสุน อย่าตายนะอย่าตายนะถอยมาก่อนก็ได้ถอยมาก่อนก็ได้ โอ้ยเคียกระสุนก็หมด วิ่งมาถอยอู้ ปืนอู้หมวก กินก่อน เฮ้ยเบอร์สามถอยก่อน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 
มันถอยไม่ได้พี่โดนล้อม
อ่าเดี๋ยวกลับไปช่วยแป๊บนึง อดทนไว้ ก่อนรูดของแป๊บนึง โอ้ย โอ้ยเบอร์สามอย่านะ
ไม่ได้แล้วพี่ ผมโดนลุมอ่ะไม่ได้
อ๋อ โอ้ยขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างแค้นให้แป๊บนึง อย่าเพิ่ง
ไม่ต้องหรอกพี่ พี่พี่มีปืนดูปืนตัวเองแล้วก่อน สู้อะไรเขาได้
เออนะ ใจเย็นใจเย็นรอดูรอดู รอดู เดี๋ยวแป๊บนึงขอทะยาเลงเอียงเกาะสอง รอดูรอออกไปแล้วเหี้ยออกเฉยเลย มาเข่งกูเรื่องเลเวลแล้วทิ้งกูไปเฉย เฮ้ย เออสุดมันก็สามสิบนัด ลากลงตัวตัวนึงเดี๋ยวพวกมึง เจอกูแน่ ไปไหนแล้ววะ นั่นแหละกูเจอพวกมึงแล้วตัวหนึ่ง เฮ้อเจ็บไปสิอุ๊ย ไอ้ห่าสองตัว ไม่อยู่แล้ว เบอร์เซเบอร์เซ เบอร์เซ เบอร์สี่ช่วยหน่อยสองสามสามตัวเลย กระสุนก็หมดไอ้เวรนี่ อื้อหือตายไปสิ กระสุนหมดเบอร์สี่ช่วยหน่อยกระสุนหมดกระสุนหมด อ้าว แล้วอะไรของเบอร์สี่วะไอ้เหี้ยไอ้เบอร์อ้าว ไอ้เหี้ย โอ้ยกูไม่อยู่แล้ว อะไรวะอะไรวะทีมกูเนี่ย อะไรวะไอ้เหี้ยมีแต่ตัวเปล่า